สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสิริพร แซมโบน มาจากโรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยาค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงการเรื่อง โรงเรียนสะอาดด้วยมือเรา ปัญหาคือการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางของเพื่อน เพื่อนในโรงเรียนบ้านหนองตาไก้พิทยา 2. สาเหตุคือการทิ้งขยะไม่เป็นที่เพราะความมักง่ายของคนเรา 3. เป้าหมายคือต้องการให้นักเรียนทุกคนรู้จักทำความสะอาดโรงเรียน ทิ้งขยะให้ลงถังขยะเพื่อโรงเรียนของเราได้สะอาด 4. ทางแก้คือการออกกฎกติกาหรือบอกตักเตือน ถ้าทำผิดจะมีการปรับเงิน หรือจดชื่อไปบอกครูที่ปรึกษา และจัดการลงโทษตามกฎโรงเรียน 5. การดำเนินงานโครงการคือ มีคุณธรรมรู้จักหน้าที่ วิริยะคือความภาคเพียรไม่ขาดตอน จบ จนประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ